ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับผมเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies กันนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหซึ่งก็ในวันนี้นะครับทุกคนนะเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนี้กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะเออซึ่งก็มานะครับตามจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับผมนะซึ่งก็เรานะครับเล่นไปถึงเลเวลที่ห้านะครับผมนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ยังไม่ได้ไปเล่นในไม่ใช่ดิใครนี่นะครับผมที่ยังไม่ได้ไปดูเออนะครับไปเล่นอะไรวะเออนะผมใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยกันละกันนะเออนะซึ่งก็อันนี้นะครับผมนะเลเวลที่หกห้าไปครับ
A few moments later.
ตัวอะไรวะหน้า what the fuck โอเคนะครับซึ่งก้อนนี้มันคือเป็นตัวบาสเกตบอลนะครับนี่เห็นป่ะเออนะฮะซึ่งแม่งคือมันจะโยนบาสเกตบอลมามาใส่เราเหรอวะผมก็ไม่รู้นะครับนะเออนะโอเคในนะครับผมซึ่งก็อันนี้นะครับมันจะให้เราเลือกตัวละครนะเออโอเคนะซึ่งก็ผมขอเลือกกันก่อนนะเออ
A few moments later.
อันแน่อันแน่เห็นนะเว้ยโอเคนะครับผมซึ่งก็อันนี้เป็นซอมบี้นะครับกันอีกแล้วนะครับนะคือแบบมึงมากันไวชิบหายนะเออนะครับผมซึ่งก็ในตอนนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรกันมากเนาะเออซึ่งก็นี่แหละนะครับมาก็ชิวๆกันไปเรื่อยๆนะครับนะเออซึ่งก็ซอมบี้แม่งโอเคนะโอเคป่ะเออทุกคนครับแต่ว่านะครับอันอันมันคืออันนี้นะครับนี่นะครับมันคือเป็นตัวไอกระเทียมนะครับนะเออนะซึ่งก็ไอไอตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่ได้เคยที่จะใช้กันเลยนะครับผมนะซึ่งก็โอเคนี่นะครับผมก็จะมาลองใช้นะฮะว่าเออมันเป็นอะไรกันยังไงนะครับนะเออนะซึ่งก็ไปฮะห้าสิบบาทนะครับแพงกันชิบหายนะเออ ซึ่งก็มันเหมือนมันมันคือปล่อยอะไรมันคือปล่อยตดเหรอไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยโอเคนะครับมันปล่อยแก๊สอะไรอะอะไรเนี่ยนะฮะนะเออซึ่งก็เฮ้อ เฮ้อไอ้ฮะ อ๋อมันอ้าวไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์แล้วแม่งมาเป็นเลนนี้ได้ไงอ่ะอ้าวอ้าวเว้ยไอ้เหี้ยกูกูกดออกออกออกโอเคไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวอ้าวไอ้สัตว์กูใช้ไม่เป็นอะโอเคนะครับผมซึ่งก็ว่างงเลย แป๊บแป๊บแป๊บมันมาการกันกันแล้วนะไงเอาเอามันคือทำยังไงอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยอ้าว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 ไอ้สัตว์นะครับอันนี้เป็นซอมซอมบี้นะครับผมซึ่งก็อือหือแล้วเปิดไปก่อนครับโอเคนะฮะโอเคซึ่งก็นี่เป็นซอมบี้ฮะมันทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรเฮ้ยมันยิงไอ้เหี้ยแป๊บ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 ไอ้สัตว์มันทำไงมันทำไงมันทำไงไอ้เหี้ยเออโอเคเอาไปเอาไปเอาไปกระโดดใส่โป้ง งอ เฟี้ยวจัดนะเออนะซึ่งก็เมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ลืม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 โอเคนะ โอเคมาครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับมันก็ใกล้ถึงอันนี้กันแล้วนะครับมันคืออ่า Huge Wave of Zombie นะเออนะซึ่งก็ตอนนี้ซอมบี้แม่งคือเริ่มมาเยอะกันแล้วนะครับนี่เห็นว่าเออนะครับนะเออซึ่งก็ตอนนี้นะครับมันคือมันคือไอ้นี่ของของผมนะครับมันเป็นเออไอตัวยิงนะครับแม่งคือแบบมันมันน้อยมากเว้ยนะเออนี่เห็นป่ะนะครับมันเออมีแค่มันสองตัวเองนะเออซึ่งก็แม่งไอสัตว์สองตัวนี้คือคือผมแม่งอยากใช้ไอไอไอตัวรับเปิดกันมากนะครับนี่เห็นป่ะเออเนี่ยนะคืออ่า Huge of of Zombie ไอเหี้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไปโอเค แม่งต้องใช้อีกแล้วโอ้โหโอเคนะผมนะโอเคนะครับซึ่งก็เพิ่มไอตัวยิงไปนะครับนะเออนะซึ่งก็นี่ไงมันมากันอีกแล้วนะครับผมนะอันนี้เป็นเอ่อคุณลุงเออยักษ์นะครับกับแป้นบาสของเออเขานะเออนะโอเคนะครับผมซึ่งก็ แบบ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 โอเคไปโอเคไปกราบระเบิดใส่หัวแม่งโอเคชิวๆนะโอเคชิวๆนะเจ้อเออโอเคตอนนี้ซอมบี้มันเยอะมากเลยนะครับเห็นป่ะโอ้โหดูเจ็ดเป็ด <laughs> ซอมบี้โอ้โหไอไอเหี้ยโอเคโอเคโอเคกันไว้ก่อนนะครับนะเออซึ่งก็โอ้โหเหี้ยแม่งเยอะจังวะทุกคนตอนนี้ตัวระระเปิดนะครับเห็นป่ะมันช้ามากเลยเว้ยเอออือหือมันคือแบบมึงอยู่กันเป็นกลุ่มกันมากนะครับนะเออซึ่งก็ใกล้แล้วนะฮะ มันไงมาแล้วโอเคไปไปไประเบิดใส่แม่งโป้ง Hell yeah โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับคือแบบ ง่ายไปเว้ยแบบโอ้โห โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นตัวละครนะฮะที่ผมเลือกกันมาแล้วนะครับผมนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวเออผักกาด ไม่ใช่ผักกาดยิมตัวอะไรวะนะฮะนี่นะครับผมนะมันคือมันคือเป็นตัวไอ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 เนี่ยนี่นี่แหละนะฮะเออนะซึ่งก็ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นผักชนิดไหนนะครับนะเออนะซึ่งก็นี่แหละฮะนะไปครับผมเงินเงินเพื่อนในสัตว์ซอมบี้ซอมบี้โอเคโอเคเงินร้อยหนึ่งโอเคนะฮะโอเคไปไปไปยิงไปนะผมเอามันคือเอาตัวยิงไปนะโอเคนะครับซึ่งก็ สามอันเลยเหรอโอ้โหนะครับซึ่งก็ในฐานนี้นะครับมันมีเอ่ออ่าฮิวเวฟนะครับผมนะสามอันนะครับคือ กูกูเช็ดเป็ดด้วยเหนื่อยนะเออเหนื่อยกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะเออซึ่งก็นี้มันสามอันนะครับแต่ว่าฮะ หยุดผมไม่ได้หรอกนะเออนะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันผ่านกันไปกี่นาทีกันแล้วนะครับแต่ว่าผมรู้สึกได้อย่างอย่างหนึ่งนะครับว่าไอ้แมปเนี้ยเนี่ยแม่งนานจัดนะครับเออนะเพราะว่าดูเนี่ยเห็นป่ะอันนี้นะครับมันยังไม่ถึงอาฮิวเวฟอันแรกกันเลยนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่ผมแบบเล่นเกมนี้ไปนะครับมันแบบช้าเหี้ยๆนะเออนะดูเห็นป่ะ ไม่ขยับแบบดูดูโอ้โหช้าจัดนะเออนะซึ่งข้อนี้แหละนะครับเออตอนนี้นะครับนี่นะผมนะมันเป็นไอตัวยิงนะครับซึ่งก็เพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเออนะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับเวลามันน่าจะผ่านไปประมาณเออล้านปีกันได้กันแล้วนะครับนะเออนะไอ้เหี้ยเอ้ยนะครับนะนะฮะไอ map ที่นี่โอ้โหนะครับมันนานจัดนะเออนะทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้นะครับผมโอเคนะฮะตอนนี้นะครับนี่นะฮะตอนนี้นะครับมันก็จะใกล้ถึงอันนี้กันแล้วนะครับผมนะมันคืออาฮิวเวฟนะครับครั้งที่สามนะเออนี่นะครับเป็นครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายนะเออนะซึ่งก็ตอนนี้ซอมบี้นะครับมันก็เริ่มมากันเยอะกันแล้วนะเออซึ่งก็โอเคนะครับแป๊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 บนะฮะตอนนี้ซอมบี้โหดูดูดูไอ้เหี้ยตอนนี้มันยังตอนนี้มันยังไม่ใช่อาฮิวเวฟนะครับเออนะแต่ว่าดูแม่งยังเยอะนะครับเออนะซึ่งก็มานะครับผมพร้อมบวกนะเออนะ
A few moments later.
โอเคมานะครับทุกคนนะในตอนนี้นะครับซึ่งก็ในตอนนี้มันไอ้เหี้ยมันไอ้สัตว์มันขโมยตัวเหี้ยอะไรกูไปเนี่ยเอาอ๋อมันมันคือมันมันคือมันมันมันโดนแช่ไว้นะครับ โอเคแล้วมันก็ขโมยไปนะครับสุดยอดเลยเว้ยโอ้โหซอมบี้ไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหระเบิดหน่อยละกันเพื่อนไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัตว์ระเบิดดิเออเออโอ้โหไอ้เหี้ยแม่กูกดผิดนะครับไปกดตัวไอ้มันคือมันคือมันคือไอ้ตัวทานตะวันนะฮะโอ้โหโอ้โห เอามาทำไมนะครับนะเออนะซึ่งก็โอ้โหซอมบี้โอเคนะครับในตอนนี้มันใกล้จะจบกันแล้วนะเออนะซึ่งก็โอ้โหมันคิวอะไรกันขนาดนั้นนะครับนะเออนะในตอนนี้อาฮิเวฟนะครับมาดูแล้วแล้วในตอนนี้มันน่าจะเหลือกันแค่เออสองตัวอ่าใช่ไหมอ่านั่นไงสองตัวนะครับทุกคนนะซึ่งก็ไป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 รีบเพื่อนไปถ้าหัวใส่มัน let's go let's go นะโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้นะครับเป็นตัว ทานตะวัน เฮ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวทานตะวันนะอันนี้ไม่ใช่ดิมันคืออะไรเนี่ย Mavic Go อะไรผมนะ Keep your silver and go con หาอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไม่รู้นะครับนะเออนะซึ่งก็อันนี้จบกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะก็สำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนนะบ๊ายบายครับ